หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เมื่อกลางวันก็
สวัสดีครับ
เจอ KFC ไปชิ้นเดียว
อืม
ถึงกับอิ่มเลยค่ะ มันไม่ใช่ทางของเรา
ไม่ใช่ อืม
มันต้อง แบบนี้ค่ะ มันถึงจะเป็นทางของเราค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรคะเนี่ย
อ๋อยำขนมจีนใส่ปลาทูด้วย
ไม่ได้ตำค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ครก อันนี้ยำขนมจีน
ยำ
มีโปรตีนไหมคะ
มีครับ
โปรตีนวันนี้ได้จาก
ปลา
ปลาทู
อืม
แล้วก็ตามด้วยผักนะคะ
ด้วย
ต้องแบบนี้ค่ะ
อืม
มันถึงจะเข้าสู่กระแสเลือดของเราเนาะ มันต้องมีปลาร้านัวๆด้วย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆใช้มือได้ไหมอ้าว
เดี๋ยว
แอปเปิลเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือมะม่วง
Mango
มะม่วงแอปเปิล
อ๋อ มะม่วงกับแอปเปิลรวมกัน
อ่า พี่ข้างบ้านเขาให้มา
ชื่อมะม่วงพันแอปเปิล
ใช่ลูกใหญ่มากสวยมาก
เอ้ยทำไมน่ารักจัง เอาลองเทียบกับหน้าดิ
อืม แต่ว่า
สวยแต่ไม่รู้อะไรพอต้องรออีกนิดนึงใช่ไหมให้มันสุก
ใช่ครับ
เขากินสุกหรือกินดิบ
กินสุกครับอร่อย
อ๋อนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอามะม่วงเก็บไว้ก่อน เอาโชว์ไว้สวยงาม
ใช่
แต่ตอนนี้ขอกินเลยได้ไหมอ่ะ
กินเลยดีกว่าหิวมาก
ขอใช้มือเลยนะวันนี้
ใช้มือก็ได้ครับ
โอเคค่ะKFC มันก็นานๆกินก็กินนิดๆหน่อยๆได้เนาะ เพราะอายุเราเยอะแล้วเนาะ
อ่า ลุยกันครับ อืม ว้า
เป็นมะนาวหมด
อืม น้ำปลาแดก นัว
ของเราที่ห่างปลาแดกไม่ได้
ๆ <laughs> ชีวิตที่ขาดปลาร้าไม่ได้
แต่มันจริงๆนะ
อืม อืม
ผักของโปรดเลย
ก็เราโตมากับปลาร้า
วันนี้เราต้องตื่นเช้าทำไม พาพี่เบิ้มไป
ฉีดวัคซีนครับ
ฉีดวัคซีนเข็ม3
ทำไมเรียกพี่เบิ้มอ่ะ อืม
<laughs> พ่อกับแม่ น้องตัวโต ฉายาพี่เบิ้มนี่ได้มาจากเพื่อนๆเรียก ตอนแรกเดินเข้าไปในห้องลูกกำลังเล่นเกมอยู่ มีคนเรียกกันว่าพี่เบิ้มพี่เบิ้มแล้วก็สงสัยว่าอ้าวพี่เบิ้มพี่เบิ้มก็เลยถามลูกว่าพี่เบิ้มคือใคร อ๋อเพื่อนเรียกผม อ๋อ
อืม
เพื่อนเรียกตามไซส์นั่นเอง ไอทีตัวใหญ่เขาก็เลยเรียกพี่เบิ้ม แล้วเขาก็เลยเรียก เราก็เลยเรียกพี่เบิ้มตามเพื่อน น้ำมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม มือบ้างช้อนบ้าง แต่ล้างมือแล้วนะ
อืม
ขอบอกขอบอก จะหมดไหมเนี่ย
ไม่เหลือครับ <chuckles>
ก็ถึง KFC กินไม่เกินคนละชิ้น
อืม อย่างว่าครับมันไม่ใช่ทาง
มันเป็นแนวของเขาเนาะ ต้องปลาร้า
อืม <clears throat>
วันนี้หมดกี่บาท เมนูนี้
ปลาทู15 บาท ขนมจีน15 บาท
30ผักเท่าไหร่ ล้น
ผัก10 บาทครับ
40 บาท
ใช่ครับ แซ่บ แบบประหยัดงบ อืม
ที่สำคัญคืออิ่มด้วย
อืม งบน้อยก็แซ่บได้
<laughs> ปกติเราซื้อเขาก็จะชุดหนึ่งก็ ถูกสุดนี่คือ35 บาทเนาะที่เคยซื้อ
อืม
มันก็อร่อยนะแต่ว่า มันบ่อิ่ม
เขาจะเรียกเมี่ยงปลาทูเนาะ
มันบ่อิ่ม
อืม อิ่มไหมล่ะครับเนี่ย หมดไหม
ไม่หมดหรอก
อืม
ไม่หมด เหลือแต่ถาด
อืม
เหลือถาดไว้ดูนิดนึง
อืม อร่อย อันนี้ใช้ส้อมครับ
ต้มบ้างมือบ้าง
อืม
นะเห็นกิน KFC ไม่อย่างนี้เลยนะ
<chuckles>
มันก็อร่อยของเขาอยู่นะแต่ว่า อ่ะนะ
อืม
คำใหญ่ไปนะจะไม่สุภาพนะเนี่ย
อืมแป๊บเดียวจะหมดแล้วอ่ะ อืม
นี่กินถาดหนึ่งเนาะ
อืมอืม
ให้ความรู้สึกแบบ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อืม
พรุ่งนี้ค่อยลด
อันนี้ฝีมือน้ำยำแม่นกครับ
ตอนนี้ตอนแรกๆอ่ะยำอ่ะต้องดูสูตรนะ ต้องอ่านสูตรจริงๆแต่ว่าก็ได้สูตรมาจากในช่อง
อืม
YouTube นั่นแหละของเพื่อนๆ แอบไปดูของคนนั้นทีคนนี้ที
เราก็มาปรับเอาครับ
ไม่เชิงปรับค่ะแล้วก็ทำตามสูตรก่อน
อืม
ทำตามสูตรเสร็จแล้วก็ทำบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้า มันก็เริ่มเป็นแบบสูตรที่เราต้องการแล้ว
อืม
เริ่มจากการทำตามเขาทีละขั้นตอนเลยนะ
อืม
ซ้ำๆซ้ำๆ มันเหมือนทักษะ ถ้าเราทำเองได้แล้วก็ต่อไปก็ไม่ต้องดูแล้ว อะไรอีกที่ทำบ่อย
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ
ข้าวเหนียวมูนก็เริ่ม จะจำสูตรได้แล้ว จริงๆแล้วช่วงนี้อยากทำขนมอีกแล้วอ่ะ
อืม
อยากทำทาร์ตไข่อ่ะ
อืม
ใกล้เปิดเทอมละ
อร่อย
อยากกินทาร์ตไข่ไหม
อยากครับ
หมดแล้วอ่ะ
อืม อันนี้หมดเร็วนะเนี่ยอร่อยหรือหิว
ทำน้อยหรือเปล่า
<laughs> โลนึงครับ
ไม่น้อยใช่ไหม ทำปกติ
ปกติเลยครับ
แต่กลางวันเรากินได้ไง FC
ของกินเล่นสำหรับเด็ก
ไม่เล่นหรอกของจริงๆนี่แหละ
อืม
อร่อยอ่ะ ดีที่มะนาวยังไม่หมด มะนาวเอามาจาก บ้านที่ร้อยเอ็ด เดี๋ยวเราต้องไปเติมเสบียงอีกนะเนี่ยเสบียงเราจะหมดละ
ไอตอนแรกมันไม่เผ็ด
มันชอบเผ็ดตอนจบทุกที
เออเผ็ดตอนจบ
ผู้ร้ายโดนจับตอนจบ
อืม ตอนแรกอร่อยลืมเผ็ด อืม เหลือแต่จาน
บอกแล้วว่าไม่บอกแล้วว่าเหลือ แต่ถาด
อืม อยากกินแอปเปิล
เดี๋ยวจานให้เพื่อนๆดูหน่อย
<chuckles> อืม
หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว คุณทำดีใจนะเนี่ย ทำไมวันนี้หมดเร็วจัง
เออนั่นน่ะสิ
มันน้อยเขาว่านะ เราต้องเพิ่มแล้วแหละ
อืม
โลนึงไม่พอ
<chuckles> เพิ่มขึ้นทีละครึ่งโลแล้วกันเนาะ
แบบนี้มันถึงเป็นแนวของพวกเราค่ะ
อืม
เผ็ดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกกินนี่
อา
ไม่มีใครยอมใครเลยจ้วงซ่วงเอาจ้วงเอาจ้วงเอาแต่ตอนนี้เริ่มสงบแล้วเพราะว่ามันมีแต่ถาดแล้ว มีแต่ถาดกับผัก ผักนี่กินได้อีกนะเอาล้างแช่ไว้
อืม
เก็บผักสวยๆ
<clears throat>
ก็ทำไม่ยากนะคะง่ายๆน้ำยำก็ เราก็บอกทุกครั้งเนาะ
ใช่ครับ
น้ำยำก็น้ำปลาปลาร้ามะนาว น้ำตาลนี่ถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้แล้วแต่น้ำตาลปี๊บมันจะให้ความกลมกล่อม
ครับ
มากกว่ามันจะไม่หวานเปรี้ยวมันจะไม่หวานโดด
อืม
นะคะ ก็ถ้ามีพริกผงก็ใส่พริกผงถ้าชอบถ้าทาน ผงชูรสได้ก็ใส่แต่บ้านเราใส่อยู่นะ
อืม
มันเป็นการทำให้รสชาติมัน อร่อยขึ้นพูดง่ายๆหรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
บีบมะนาวใส่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้โดยการกดไลค์
กด Subscribe
แล้วก็ถ้าเห็นว่ามันน่ากินยังไงก็กดแชร์ให้เราด้วยก็ได้นะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ หมดอีกแล้ว